คอร์ปอเรชั่นชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์และต้องขอบพระคุณนะครับท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สามนะครับเริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับนิโรจน์มีเตะขาต่อยหมัดแล้วก็จับปล้ำในดูว่าเพชรรัตนะนั้นชกในเกมตั้งรับรูปร่างได้สูงได้ลอยนะครับมีแข้งขวานี่คอยสกัดเอาไว้โอ้โหเกี่ยวแล้วก็แทงลูกนี้สวยแล้วครับเพชรรัตนะเอาชักจะโมโหชักจะเจ็บเกมก็เริ่มจะเปิดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เบียดเข้าไปมาดูวงในโดนกดแขนไล่แขนเอาไว้เพชรรัตนะก็ไม่ให้นิโรจน์นี่ปล้ำตีได้ถนัดเหมือนกันครับ
ก็พยายามเดินประเคนลูกเจ็บๆแล้วล่ะครับนิโรจน์ครับ เพชรรัตนะก็ใช้เนี่ยครับความเร็วจังหวะรอสวนครับเสียบขวาครับเพชรรัตนะ แหลมๆเลยนะครับขวายัดเข้าไปอีกครับ ส่วนนิโรจน์ก็เป็นเนี่ยครับไปกดแขนอยู่ครับ ยังไม่รีบเสียบครับ แทงเข่าซ้ายคืนครับนิโรจน์ นายก็พยายามตั้งศอกไว้นะครับ แทงขวาแทงซ้ายแทงขวาคืนครับ เหน็บขวาไปครับนิโรจน์ครับอ้าวแยกมาก่อนครับ
โอ้โหเอาละครับมาเข้มข้นขึ้นแล้วครับตอนนี้ สองยกผ่านไปครับจับจังหวะกันได้แล้วตอนนี้ยกสามมาใน โอ้ยมีศอกด้วยครับนิโรธอ้าวขวางไว้เพชรรัตนะโอ้ยศอกคืนในนิโรธนี่ครับมาตีปุ๊บแล้วก็สลับศอกซ้ายสลับซ้ายอีกแล้ว โอ้โหดูครับ อือหือมามันแล้วครับตอนนี้
เอาละครับแลกกันเจ็บๆแล้วนะครับทั้งเข่าทั้งศอกนะครับบวกกัน ใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับคู่นี้ก็จับตาดูดีๆนะครับโอกาสนับน็อกก็น่าจะมีให้เห็นเหมือนกันนะครับถ้าแลกกันแบบนี้นะครับโอ้นิโรจน์นั้นต้องลงทุนแล้วครับรูปร่างเสียเปรียบต้องเบียดชวนทะเลาะโอ้ดูนะครับเพชรรัตนะนี่ก็มีศอกนี่คอยบวกแรงๆครับ
อ่ะวงในครับ สงครามข่าวลุยกันต่อครับ หมัดศอกก็ต้องระวังไว้ด้วยศอกเพชรรัตนะมาเจอแข้งขวาของนิโรจน์ครับ แหมจะโฉบเข้ามาเจอถีบไว้ก่อนครับหมัดซ้ายอีกคนหนึ่งแทงเข้ามาเลยครับจังหวะก้าวเข้ามาเสียบหมัดขวาไม่โดนนะครับแทงเข่าขวานิโรจน์ ดึงมาดึงมาเพชรรัตนะก็พยายามขวางหน้านิโรจน์เสียบไปก่อนแล้วคาไว้ครับ
อ้าวมาแบบนี้ก็มันสิครับอือหือแดงรุ่นพี่จากพัทลุงน้ำเงินรุ่นน้องจากอำนาจเจริญ โอ้โหดูครับแม่นาย นี่ครับมานิโรธเสียเปรียบรูปร่างนิดนึงครับแต่ลูกเก๋านี่แหละครับอ่ะตอนนี้หมดยกที่สามพักแป๊บเดียวครับ อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ครับที่ชั้นสองของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะขอบคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
นี่แหละครับต้องชวนทะเลาะแล้วนะครับเดินเร็วขึ้นนิโรธ เบียดเข้าไปนะครับมีหมัดมีศอกแล้วก็ปล้ำในโอ้โหแต่ว่า เพชรรัตนะนั้นสูงยาวนะครับมีลูกขวางแล้วก็แทงโต้คืนก็หนักๆเหมือนกันต่างฝ่ายต่างโดนนะครับดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงหรือเปล่านะครับนิโรธเริ่มจะโมโหเริ่มจะเดินเร็วขึ้นโอ้ดูจังหวะการแทง จังหวะศอกนี่ใครพลาดนี่หล่นเลยนะครับพอทิ้งกันทั้งตัวเลยครับ
อ่าไม่มีการเสียบอย่างเดียวเพลินๆนะครับ ลูกนี้ก็เสียบแล้วคาไว้ก่อนครับ พอข้างบนก็มีศอกมาสลับทั้งคู่เหมือนกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แหมเป็นเกมต้นกับเกมปลายครับมาตีนต้นมาตีนปลายอ้าลูกนี้มีเหลี่ยมครับ แม่เขี่ยล่างครับ เอาเพชรรัตนะอยู่ข้างล่างนะครับนี่เอาไปเอ่อเพชรรัตนะอยู่ข้างล่างครับนิโรธครับแทงซ้ายครับ นี่ครับโอ้ตัดล่างแล้วแทงเสยครับแทงเข่าซ้ายครับนิโรธ ต้องเบียดอย่างเดียวครับต้องเบียดอย่างเดียวครับตีเข้าไปครับ
โอ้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 เอาอีกแล้วครับฮ่าคู่นี้ แฟนๆทำท่าวุ่นวายอีกแล้วครับไม่สนแล้วนิโรธเดินโอ้โห เมื่อกี้ครับแม่หมัดกับเข่าแลกกันเลยครับโอ้โห แม่ยกยกเข้าไปเพชรรัตนะนิโรธยกเหมือนกันอือกรรมการบอกแม่แยกแยกแยกก่อน
เอาละครับเบียดกันสนุกแล้วนะครับมาถึงยกนี้นิโรธนั้นไม่สนแล้วนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่าเดินเบียดเดินชนตลอด ดูว่าเพชรรัตนะอาศัยลูกค้ำลูกสูงยาวนี่แหละครับดักแทงแล้วก็มีศอกสลับอู้แต่ว่าแทงมานี่ก็แทงแม่นแทงแรงเหมือนกันเอาโอ้เครื่องเริ่มติดเริ่มจะกระซวกเป็นการใหญ่แล้วนะครับนิโรธต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับเพชรรัตนะนั้นชกในเกมตั้งรับแล้วก็ได้ลูกแทงนี่โอ้เนื้อเนื้อเน้นๆครับ
ตีเข้าไปครับตีเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหดูมุ่งมั่นเหลือเกินครับไฟนี้ของนิโรธครับ ส่วนเพชรรัตนะเองก็ไม่ละสายตาเลยนะครับตบไว้ก่อนแทงขวาครับเจอแข้งขวามานิโรธขยับเข้าไปครับโอ้โหหมัดกับศอก
โอ้ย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 นี่ครับ มา ต้นเกมดูเกมเหมือนจะไม่ค่อยเดือดแต่ว่ายกสามยกสี่นี่โอ้โห มาทำแบบนี้โมโหสิครับนิโรธงัดศอกเข้าไป โอ้ยสกัดไว้ครับ โอ้โหมา ดูครับแม่ทำมาไปโดนเข็นลูกนี้
มาได้ลูกหลักเหลี่ยมเลยครับเททิ้งไปเลยนะครับเอานิโรธดูว่าเพชรรัตนะนี่พอตั้งหลักได้นี่มีลูกแทงนะครับเจ็บๆครับนิโรธไม่สนแล้วนะครับเบียดอย่างเดียวต่อยท้องต่อยหน้าเอาโห เอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับในยกที่สี่ครับ
มวยยี่ห้อพรายนี่ต้องขอบคุณด้วยนะครับคุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจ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 ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลบริหารงานอยู่วันนี้มาวันคล้ายวันเกิดคุณจิ้นเจเจด้วยครับมีงานเลี้ยงอยู่ที่ค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับเรียนเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่จิ้นเลยแต่ว่าตอนนี้ยกห้าชิงดำครับพี่อาลี
ต้องเดินเบียดเดินชนแล้วนะครับมีหมัดมีศอกนี่ต้องงัดออกมาแล้วแหละครับนิโรธไปเดินขยับเข้าไปดูว่าเพชรรัตนะนั้นโอ้จะคุมเกมแล้วก็มีแข้งขวาคอยดักโต้หนักๆแรงๆนะครับมีหมัดมีศอกด้วยนิโรธต้องเร่งแล้วนะครับเดินช้านี่โดนแข้งทันทีนะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูว่าเสียเปรียบนะครับโอ้เบียดเข้าไปเอาเลยครับก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่เหมือนกันไม่ยอมง่ายๆนะครับเอาเลยครับชุดนี้เสียงเชียร์กลับมาก็หึมอีกครั้งแล้วครับ
คือตอนนี้นิโรธจะเจาะเข้าหรือเปล่าครับแต่เพชรรัตนะก็ไม่ยอมให้เจาะง่ายๆครับเตะซ้ายสกัดไว้ครับเพชรรัตนะ นิโรธเดินขยับเข้าไปครับหมัดหมัดมาแล้วหมัดมาแล้วเตะขวาไปอีกครับ เพชรรัตนะก็เสียบคืนนะอ้าวอ้าวคึกขึ้นมาอีกหรือเปล่าครับโอ้โห บรรยากาศในเวทีพี่บอลอย่างอื้ออึงนะ
ครับมานิโรธคุณเอกนิโรธนี่เขาบอกจอมล่าเงินอัดฉีดซะด้วยมาตอนนี้มาเสียงเฮเสียงฮานี่เจียวจ้าวแล้วครับโอ้โหมาเน้นหมัดแล้วทำได้ด้วยโอ้โหมาแต่ยังดีครับเพชรรัตนะแกก็โต้ทุกเม็ดเหมือนกันเอาเอาเอาตอนนี้โอ้โหอีกครึ่งยกครับพี่อาลี
หยุดไม่ได้เลยนะครับเพชรรัตนะนี่ไปตั้งรับเยอะๆนิโรธนะดูได้ใจโอ้โหเบียดเข้าไปและได้ลูกขยันนะครับเข้าไม่เข้านี่ชนตลอดทั้งหมัดทั้งศอกนะครับวงในก็ดูว่าเริ่มจะทำได้ดีด้วยเพชรรัตนะทีมงานบอกให้ใช้ลูกถีบนะครับคุมจังหวะให้อยู่จะคุมอยู่หรือไม่อยู่นะครับอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
เบียดต่อลุยต่อครับเจอตั้งมาก็เตะคืนครับเตะซ้ายสกัดเตะซ้ายสกัดไว้ก่อนหมัดขวาหมัดซ้ายมาตีเข่าขวาครับนิโรธ เอาแม่ทีมงานก็แม่ มุมน้ำเงินบอก ดักไว้ก่อนครับสวยๆครับนี่ครับถีบซะแม่เฮ้ยอ้าวคนจำเบาลุกขึ้นมาครับนิโรธ
โอ้ยมาอือหือ มาโอ้โหดูครับลูกถีบเมื่อกี้นี่มาทำเอาเกมนี่โอ้โหกำลังจะกลับมาเบียดอยู่แล้วครับโอ้โหต้องเอาคืนชุดใหญ่ๆอีกแล้วเนี่ยแหละครับโอ้โห รวบไว้รัดไว้เผาเวลาเข้าไปอีกเจ้าเพชรรัตนะ
เจอหมอนยันหลักทีเดียวนี่เกมเปลี่ยนเลยนะครับโอ้โหแต่ว่าต้องมีหมัดมีศอกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับของยกสุดท้ายดูว่าเพชรรัตนะนั้นมั่นอกมั่นใจไม่ปะทะแล้วนะครับออกซ้ายออกขวาแล้วก็มีลูกถีบหมัดหน้าก็อย่าทำลายจังหวะเอาไว้ดูนะครับนิโรธพยายามจะสาวก็โดนล็อกเอาไว้อีกโค้งสุดท้ายทันหรือไม่ทันต้องมีหมัดมีศอกแล้วครับ พยายามจะเบียดนะครับ เพชรรัตนะเองก็มั่นใจครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
ถือว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ โอ้โห ว่าเกมมันเบียดเบียดเบียดแล้วก็มาจากกันตอนที่ลูกถีบมอนยันหลักครับ มาลมก้นจำเบาไปเลยนิโรจน์ นี่ครับกรรมการชูมือให้น้ำเงินครับเพชรรัตนะเพชรยินดีอาคาเดมี่วันนี้ฉกฉวยโอกาสได้ดีครับเอาชนะคะแนนนิโรจน์ ส.บุญมีฤทธิ์แบบสุดมันเลยอ่ะพักกันแป๊บเดียวครับต่อไปรองคู่เอกแล้วครับเพชรธันวากับเด่นผาด่าง
ซี พี เอฟ ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลนคร